สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเซลล์พืชและเซลล์สัตว์กันนะคะนักเรียน ก่อน จากคำว่าเซลล์กันก่อนนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าเซลล์คืออะไร เซลล์ก็คือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะคะทำหน้าที่หรือกระบวนการต่างๆในการดำรงชีวิต ซึ่งรูปร่างของเซลล์แต่ละอย่างจะแตกต่างกันมาก แต่จะมีโครงสร้างบางอย่างนะคะที่จะคล้ายคลึงกันนะคะ ทีนี้ประวัติการศึกษาเซลล์นะคะ ในปีคศหนึ่งหกหกห้าโรเบิร์ตฮุกนะคะนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ที่มีคุณภาพดีนะคะและได้ส่องดูไม้คอร์กที่เฉือนบางๆและได้พบช่องเล็กๆจำนวนมาก เขาจึงเรียกช่องเล็กๆนี้ว่าเซลล์นะคะเซลล์ที่ฮุกพบนั้นนะคะเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว การที่มันยังคงเป็นช่องอยู่ได้เนื่องจากว่ามันมีผนังเซลล์นั่นเองนะคะ ในปีคศหนึ่งแปดสองสี่นะคะ ดิวโคเช่ได้ศึกษาเนื้อเยื่อพืชและเนื้อเยื่อสัตว์พบว่าประกอบด้วยเซลล์เช่นกันแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่บ้าง ปีคศหนึ่งแปดสามหนึ่งโรเบิร์ตบราวน์นะคะนักพฤกษศาสตร์ชาวอังกฤษได้ศึกษาเซลล์ขนและเซลล์อื่นๆของพืชพบว่ามีก้อนกลมขนาดเล็กอยู่ตรงกลางจึงให้ชื่อก้อนกลมนี้ว่านิวเคลียส ปีคศหนึ่งแปดสามแปด มัทธิอัส ยาโคบ ชไลเดนนะคะนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันได้ศึกษาเนื้อเยื่อพืชต่างๆและสรุปว่าเนื้อเยื่อทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์ ปีคศหนึ่งแปดสามเก้า เทโอดอร์ ชวันนะคะนักสัตววิทยาชาวเยอรมันได้ศึกษาเนื้อเยื่อต่างๆและสรุปว่าเนื้อเยื่อสัตว์ทุกชนิดประกอบขึ้นด้วยเซลล์ ดังนั้นในปีเดียวกันชวันและชไลเดนนะคะจึงได้ร่วมกันตั้งทฤษฎีเซลล์ขึ้นมาซึ่งมีใจความสำคัญว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายประกอบขึ้นด้วยเซลล์และเซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะในเซลล์ที่เราจะศึกษานะคะจะมีอยู่สองชนิดก็คือเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ ทีนี้มาดูองค์ประกอบของเซลล์นะคะทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์จะมีส่วนที่เหมือนและส่วนที่แตกต่างกันอยู่นะคะทีนี้มาดูองค์ประกอบก่อนนะคะ องค์ประกอบส่วนแรกนะคะก็คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์อันที่สองคือไซโทพลาซึมและอันที่สามก็คือนิวเคลียสนะคะ ไอ้ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็คือตัวนี้นะคะไอ้ที่อยู่รอบนอกนี้นะคะเราเรียกว่า cell membrane นะคะ อันที่สองไซโทพลาซึมก็คือไอ้ตัวสีเขียวข้างในตรงนี้นะคะส่วนนิวเคลียสนะคะนิวเคลียสก็คือก้อนสีเขียวเข้มวงกลมตรงนี้นะคะเราเรียกว่านิวเคลียส ทีนี้มาดูก่อน อันแรกส่วนแรกที่เราจะศึกษานะคะ ก็คือศึกษาส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์นะคะ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็จะมีอยู่สองอันนะคะ ก็คือ cell wall กับ cell membrane ทีนี้มาดูว่า cell wall กับ cell membrane คืออะไรนะคะ cell wall นะคะ อันแรกเราเรียกว่าผนังเซลล์หรือว่า cell wall เมื่อกี้นะคะ ผนังเซลล์จะเป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของเซลล์นะคะ จะพบในเซลล์พืช นะคะ แต่จะไม่พบในเซลล์สัตว์นะคะ จึงทำให้เซลล์พืชมีความแข็งมากกว่าเซลล์สัตว์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างที่กำหนดขอบเขตและรูปร่างของสิ่งมีชีวิตนะคะ ผนังเซลล์จะประกอบด้วยเซลลูโลสและเพคตินนะคะ หน้าที่ของผนังเซลล์คืออะไร หน้าที่ก็คือเพิ่มความแข็งแรงค้ำจุนโครงสร้างของเซลล์ทำให้เซลล์คงรูปอยู่ได้นะคะ และป้องกันการสูญเสียน้ำของเซลล์พืชนั่นเองนะคะ ต่อมาเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์จะเป็นเยื่อบางๆล้อมรอบเซลล์นะคะ ประกอบด้วยสารประเภทไขมันและโปรตีน มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะ หน้าที่ก็คือห่อหุ้มส่วนต่างๆที่อยู่ภายในเซลล์ ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกจากเซลล์ เช่นพวกอาหาร อากาศ สารละลาย เกลือแร่ต่างๆนะคะ อันที่สองไซโทพลาซึมนะคะ ไซโทพลาซึมจะเป็นของเหลวมีความข้นนะคะ โปร่งแสงประกอบด้วยน้ำประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเป็นสารชนิดอื่น เช่นพวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และสารอนินทรีย์ ที่อยู่ในรูปสารละลาย ส่วนสารอินทรีย์มักอยู่ในรูปของคอลลอยด์นะคะ หน้าที่ของไซโทพลาซึมมีอะไรบ้าง อันแรกคือเป็นบริเวณที่เกิดปฏิกิริยาเคมีของเซลล์นะคะ สอง เป็นที่เก็บสะสมวัตถุดิบสำหรับเซลล์ สาม สังเคราะห์สารที่จำเป็นสำหรับเซลล์ สี่ เกี่ยวข้องกับกระบวนการขับถ่ายของเสียของเซลล์นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายสลายวัตถุดิบเพื่อให้ได้พลังงานและสิ่งที่จำเป็นสำหรับเซลล์ ต่อมา ออร์แกเนลที่อยู่ในไซโทพลาซึมนะคะ ในในไซโทพลาซึมเนี่ยก็จะบรรจุพวกออร์แกเนลต่างๆเอาไว้ ซึ่งออร์แกเนลเหล่านั้นจะมีดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกก็คือไมโทคอนเดรียนะคะ ไมโทคอนเดรียเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนกลมหรือก้อนรี สามารถยืดหยุ่นได้ มีความยาวแตกต่างกันไป มีจำนวนไม่เท่ากันในแต่ละเซลล์นะคะ ขึ้นอยู่กับหน้าที่ของเซลล์นั้นๆนะคะ ทีนี้มาดูที่หน้าที่ไมโทคอนเดรียนะคะ จะทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ อันนี้คือ รูปภาพของไมโทคอนเดรีย ถ้ามองเผินๆมันจะมีลักษณะคล้ายกับรองเท้านะคะ ต่อมา คลอโรพลาสต์นะคะ อันนี้เราได้ยินกันบ่อยมาก คลอโรพลาสต์จะเป็นโครงสร้างที่พบในพืชนะคะ และพวกสาหร่ายบางชนิด มีลักษณะเป็นเม็ดกลมรีนะคะ ภายในมีสารสีเขียวที่เราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ภายในคลอโรพลาสต์จะมีโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายถุงแบนๆนะคะ ที่มีเยื่อหุ้ม เราเรียกเยื่อหุ้มตรงนี้ว่าไทลาคอยด์นะคะ และไทลาคอยด์จะเรียงซ้อนกันนะคะ เรียกว่ากรานุ่ม แต่ละกรานุ่มมีโครงสร้างเชื่อมต่อถึงกันนะคะ คลอโรพลาสต์มีหน้าที่อะไรนะคะ หน้าที่ของมันก็คือช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ อันนี้นะคะที่เราพูดถึงเมื่อกี้ อันนี้คือเม็ดนะคะ เม็ดคลอโรพลาสต์ อ่า คือเม็ดสีเขียวที่เรียงซ้อนๆกันเอาไว้นะ ต่อมา Golgi body หรือที่เราเรียกว่า Golgi complex นะคะ อันนี้ประกอบด้วยถุงเยื่อบางๆเรียงซ้อนกันเป็นกลุ่มของถุงนะคะ ถุงกลมแบนขนาดใหญ่ บริเวณขอบนะคะ โป่งพองใหญ่ขึ้นมักพบอยู่ใกล้กับ อี อาร์ นะคะ มีในเซลล์พืชและสัตว์ชั้นสูงเกือบทุกชนิดเลย ยกเว้นเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ ที่โตเต็มที่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อันนี้จะทำหน้าที่เติมกลุ่มคาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีนหรือลิพิด ที่ส่งมาจาก อี อาร์ เกิดเป็นไกลโคโปรตีนและไกลโคลิปิดนะคะ แล้วสร้างเวสิเคิลบรรจุสารเหล่านี้ไว้เพื่อส่งออกไปภายนอกเซลล์ นะคะ หน้าที่นะคะ Golgi body มีหน้าที่เก็บสารที่ร่างแหเอนโดพลาสมิกนะคะ สร้างขึ้นสะสมฮอร์โมน เอนไซม์ และสารอื่นๆนะคะ อันนี้คือรูปภาพนะคะของ Golgi body นะคะ ต่อมา ไรโบโซมนะคะ ไรโบโซมเป็นออร์แกเนลขนาดเล็กนะคะที่ไม่มีเยื่อหุ้ม รูปร่างเป็นก้อนประกอบด้วยโปรตีนและ อาร์ เอ็น เอ สัดส่วนเท่ากันโดยน้ำหนักนะคะ หน้าที่นะคะ ไรโบโซมที่เกาะอยู่ที่ผิวนอกของ อาร์ อี อาร์ นะคะ จะทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างโปรตีนที่ใช้เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์และส่งออกนอกเซลล์นะคะ นอกจากนี้ยังมีไรโบโซมอิสระที่ไม่เกาะอยู่กับ อี อาร์ กระจายอยู่ในไซโทซอลนะคะ ทำหน้าที่สร้างโปรตีนสำหรับใช้ภายในเซลล์ พบมากในเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีอายุน้อยนะคะ ทำหน้าที่สร้างฮีโมโกลบินนะคะ อ่า อันนี้คือรูปภาพของไรโบโซมนะคะ ต่อมาไลโซโซม ไลโซโซมจะเป็นเวสิเคิลที่สร้างมาจาก Golgi complex นะคะ มีลักษณะเป็นถุงกลม มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว ไม่พบในเซลล์พืชแต่พบในเซลล์สัตว์เกือบทุกชนิดนะคะ หน้าที่นะคะก็คือในไลโซโซมจะมีเอนไซม์สำหรับย่อยอาหารนะคะ โดยจะไปรวมกับเวสิเคิลหรือแวคิวโอนะคะที่มีอาหารอยู่ภายใน นอกจากนี้ไลโซโซมของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ยังมีเอนไซม์ทำลายสิ่งแปลกปลอม โดยไปรวมกับเวสิเคิลที่มีสารแปลกปลอมเมื่อเซลล์เสื่อมสภาพ ไลโซโซมจะมีหน้าที่ทำลายออร์แกเนลในเซลล์ เมื่อเซลล์ได้รับอันตรายหรือจะตาย ไลโซโซมจะปล่อยเอนไซม์ออกมาสู่ไซโทพลาซึมเพื่อสลายเซลล์ทั้งหมดนั่นเอง แวคิวโอนะคะ แวคิวโอจะมีลักษณะเป็นถุงใสนะคะ ภายในมีของเหลวเรียกว่าน้ำเลี้ยงเซลล์ ในเซลล์พืชทั่วไปมักมีแวคิวโอลขนาดใหญ่นะคะ หน้าที่ก็คือควบคุมปริมาณน้ำในเซลล์ เก็บอาหารและของเสียก่อนถูกขับออกนอกเซลล์ ในอะมีบาพารามิเซียมจะมีแวคิวโอลทำหน้าที่รับสาร ซึ่งเป็นของเสียปนอยู่ แล้วกำจัดออกนอกเซลล์นะคะ อันนี้คือถุงแวคิวโอลที่อยู่ในเซลล์พืชนะคะ เป็นถุงของเหลว บางอันก็จะมีสีสันนะคะ สวยงาม ต่อมา เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะ อันนี้จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ก็คือ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแบบผิวเรียบนะคะ จะไม่มี ถ้าแบบผิวเรียบจะไม่มีไรโบโซมเกาะอยู่บนผิวของ อี อาร์ นะคะ เป็นที่สำหรับเก็บแคลเซียมนะคะ มีเอนไซม์สำหรับทำลายพิษของยานะคะ มีหน้าที่สร้างไขมันได้แก่ฟอสโฟลิพิด ฮอร์โมนเพศ และสเตียรอยด์ฮอร์โมนนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ในกระบวนการเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรต พบมากที่ลูกอัณฑะ รังไข่ และผิวหนังนะคะ ต่อมา เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแบบผิวขรุขระ มีไรโบโซมเกาะอยู่บนผิวของเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะ เป็นที่สำหรับให้สายของโพลีเปปไทด์ที่จะถูกส่งออกนอกเซลล์ มีการพับไปสู่รูปร่างสามมิติที่ถูกต้องก่อนที่จะถูกส่งออกไปยังกอลจิแอปพาราตัสนะคะ เป็นที่สำหรับเติมคาร์โบไฮเดรตนะคะให้กับโปรตีนที่จะถูกส่งออกนอกเซลล์ ซึ่งก็คือไกลโคโปรตีน โปรตีนที่จะออกจากเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนั้นจะถูกห่อด้วยเยื่อหุ้มของเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมและกลายเป็นถุงเล็กๆหลุดออกจากเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะ อันนี้คือรูปร่างนะคะของเอนโดพลาสมิกเรติคูลัม ต่อมาเซนทริโอลนะคะ เซนทริโอลจะเป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะคะ พบในเซลล์สัตว์และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ ไม่พบในเซลล์พืชและพวกเห็ดรา เป็นบริเวณที่ยึดเส้นใยสปินเดิลช่วยในการเคลื่อนที่ของโครโมโซมและแยกโครมาติดแต่ละคู่ออกจากกันนะคะ เซนทริโอลพบอยู่โดยวางตั้งฉากกันอยู่ใกล้ๆกับเยื่อหุ้มนิวเคลียส เซนทริโอลแต่ละอันประกอบด้วยหลอดเล็กๆเรียกว่าไมโครทูบูลนะคะ เรียงตัวกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามหลอดมีทั้งหมดเก้ากลุ่ม แต่ละกลุ่มเชื่อมกันเป็นแท่งทรงกระบอกบริเวณไซโตพลาซึมที่อยู่ล้อมรอบเซนทริโอลแต่ละคู่เราจะเรียกว่าเซนโทรโซมนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเส้นใยสปินเดิลนั่นเอง อันนี้นะคะคือเซนทริโอลนะคะ ส่วนที่สามนะคะนิวเคลียสนะคะนิวเคลียสเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของเซลล์นะคะ มีลักษณะค่อนข้างกลม ภายในของนิวภายในของเหลวจะมีนิวคลีโอลัสและโครมาตินนะคะ โครงสร้างของเซลล์ที่เห็นชัดอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะ มาดูหน้าที่นะคะ นิวเคลียสจะเป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของเซลล์นะคะ เป็นแหล่งสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์นะคะ ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลาน ก็คือลักษณะที่เราแสดงออกมาเนี่ย จะมีตัวเนี้ยเป็นตัวควบคุมว่าเราจะเหมือนใครนะคะ ทีนี้มาดูโครงสร้างของนิวเคลียสนะคะ ในโครงสร้างของนิวเคลียสจะประกอบไปด้วย อันที่หนึ่งเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ สอง นิวคลีโอพลาซึม สาม นิวคลีโอลัสนะคะ ตัวแรกนะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียส จะเป็นเยื่อบางๆสองชั้นนะคะ เรียงซ้อนกันอยู่ ที่เยื่อจะมีรูเรียกว่านิวเคลียร์พอร์นะคะ หรือแอนนูลัส รูเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของสารต่างๆ ระหว่างไซโทพลาซึมและนิวเคลียส นอกจากนี้เยื่อหุ้มนิวเคลียสยังมีลักษณะเป็นเยื่อเลือกผ่านเช่นเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มนิวเคลียสชั้นนอกจะติดต่อกับเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมและมีไรโบโซมมาเกาะเพื่อทำหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆ ระหว่างนิวเคลียสและไซโทพลาซึมด้วย อ่า อันนี้นะคะ ตรงเนี้ยเราเรียกมันว่า เยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ อันที่สอง นิวคลีโอพลาซึมนะคะ คือส่วนที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ จะประกอบไปด้วยนิวคลีโอลัสนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ และสร้างไรโบโซม กรดไรโบนิวคลีอิกนะคะ เรียกย่อว่า อาร์ เอ็น เอ จะทำหน้าที่นำคำสั่งจากนิวเคลียสไปยังเซลล์ส่วนอื่นๆ และสร้างไรโบโซมเพื่อไปทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน แล้วก็โครมาตินนะคะ ก็คือร่างแหของโครโมโซมนะคะ อันนี้นั่นเองนะคะ ต่อมา นิวคลีโอลัสนะคะ นิวคลีโอลัสจะเป็นส่วนของนิวเคลียสนะคะที่มีลักษณะเป็นก้อน อนุภาคหนาทึบ พบเฉพาะเซลล์พวกยูคาริโอตเท่านั้น เซลล์อสุจิ เซลล์เม็ดเลือดแดงที่เจริญเต็มที่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม และเซลล์ไฟเบอร์ของกล้ามเนื้อจะไม่มีนิวคลีโอลัสนะคะ ทีนี้เจ้านิวคลีโอลัสก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนและ อาร์ เอ็น เอ โดยโปรตีนเป็นชนิดฟอสโฟโปรตีนและไม่พบโปรตีนฮิสโตนนะคะ ในเซลล์ที่มีกิจกรรมสูงจะมีนิวคลีโอลัสขนาดใหญ่ ส่วนเซลล์ที่มีกิจกรรมต่ำนะคะ นิวคลีโอลัสจะมีขนาดเล็ก นิวคลีโอลัสจะมีหน้าที่ในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ชนิดต่างๆ และถูกนำออกทางรูของเยื่อหุ้มนิวเคลียสเพื่อสร้างเป็นไรโบโซมนะคะ ดังนั้นนิวคลีโอลัสจึงมีความสำคัญต่อการสร้างโปรตีนเป็นอย่างมาก เนื่องจากไรโบโซมทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีน อ่าทีนี้มาสรุปนะคะ สรุปเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ดูความแตกต่างนะคะ ดูความเหมือนความแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ ดูที่เซลล์พืชก่อน เซลล์พืชนะคะ ก็คือรูปนี้ เซลล์พืชจะมีผนังเซลล์ มีคลอโรพลาสต์ มีแวคคิโอลขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีนิวเคลียสอยู่ข้างเซลล์ แต่ถ้าเป็นเซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์ ทำให้เวลาที่เราจับบริเวณที่ผิวหนังเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันนุ่มนะคะ แต่ไปจับบริเวณต้นไม้มันจะแข็งนะคะ อันที่สองจะไม่มีคลอโรพลาสต์ เนื่องจากว่าเซลล์สัตว์ไม่สามารถทำการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารได้นะคะ สาม มีแวคคิโอลขนาดเล็กหรือบางชนิดจะไม่มีแวคคิโอลเลย อันที่สี่มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ